สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ Giff on Tour นะครับ วันนี้นะครับถือเป็นอีกหนึ่งวันที่เราเองจะนำทุกท่านมาพบกับบรรยากาศแห่งความสุข ที่เราพาผู้ชนะการแข่งขัน Fantastic Beijing Awards หรือปักกิ่งนะครับไปเดินทางท่องเที่ยวกันที่สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ จีนนี่ถือได้ว่าเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีประชากรถึง 1.3 พันล้านคนเลยทีเดียว บนเนื้อที่กว่า 9.6 ล้านตารางกิโลเมตรครับ แต่แน่นอนที่สุดนะครับว่าใครที่ไปเที่ยวจีนเนี่ยมีหลายเมืองที่เป็นเมืองสำคัญสำคัญนะครับ แต่เราเองเนี่ยพยายามที่จะพานักธุรกิจ และก็พานักท่องเที่ยวเนี่ยไปชมจุดที่เป็นไฮไลท์ของจีนกัน และก็ครั้งนี้ครับเราจะพาไปท่องเที่ยวที่ปักกิ่งครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นย่านใจกลางสำคัญของประเทศจีน ที่ปักกิ่งนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญมากมายเลยทีเดียวนะครับ เราแน่นอนที่สุดครับจะพาไปชมความมหัศจรรย์ของกำแพงเมืองจีน ไปวัดลามะ ไปเที่ยวชมพระราชวังที่สุดแสนอลังการครับ และแน่นอนที่สุดครับ เราจะไปอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันด้วย บรรยากาศของการท่องเที่ยวจะเป็นอย่างไร ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศแห่งความสุข ความสนุกสนานของนักธุรกิจที่เดินทางไปท่องเที่ยวกับเรากันก่อนนะครับ
31 ตุลาคม 2555 เป็นอีกหนึ่งวันครับที่สนามบินสุวรรณภูมิจะต้องถูกจารึกเอาไว้ว่า นี่คือการเช็คอินที่คึกคักที่สุดคืนหนึ่งครับ เพราะพวกเราชาวกิฟฟรินครับกำลังจะไปเที่ยวมหานครปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เรามาจากหลายภูมิภาคกันครับ ทั้งนักธุรกิจผู้มาใหม่เพิ่งเดินทางไปเที่ยวกันเป็นครั้งแรกครับ และผู้นำที่ช่ำชองการท่องเที่ยว บรรยากาศจึงตื่นเต้น เร้าใจเหมือนจะเดินทางไกลไปเชียร์โอลิมปิกประมาณนั้นครับ
และตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้ที่ดูแลนักท่องเที่ยวชาวกิฟฟารีนนะครับ นั่นก็คือท่านรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด ดรนารีสุทธปรีดา ต้องบอกว่าน้านายเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่กับการแข่งขันตั้งแต่เริ่มต้นเลย และก็แน่นอนที่สุดนะครับ เป็นผู้ที่ดูแลทริปท่องเที่ยวครั้งนี้ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะถามน้านายนิดนึงว่าเราไปปักกิ่งครั้งนี้ครับน้านายจะพานักธุรกิจกิฟฟารีนไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
เอาเป็นว่าเราพาท่านไปเที่ยวอย่างจุใจเลยนะคะ พอลงเครื่องปุ๊บเนี่ยเราจะพาท่านเที่ยว สิ่งแรกที่เราจะไปก็คือไปวัดรามะ ไปกำแพงเมืองจีน เป็นไฮไลท์ที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนไปปักกิ่งแล้วต้องไปกำแพงเมืองจีนนะคะ แล้วต่อจากนั้น จัตุรัสเทียนอันเหมินและพระราชวังกู้กงหรือพระราชวังต้องห้าม ก็เป็นสิ่งที่สำคัญและมหัศจรรย์อันหนึ่งที่ ทัวร์ทุกทัวร์หรือว่าทุกกลุ่มนักท่องเที่ยวจะไปเยี่ยมชมนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีอีกแห่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้เช่นกันก็คือพระราชวังฤดูร้อนนะคะ นี่เป็นสถานที่ที่สวยงาม ไปดูเรือหินอ่อนที่สวยงาม เป็นไปดูทะเลสาบที่เกิดจากน้ำมือของคนที่ขุดขึ้นมา แล้วเราจะไปขอพรกันที่หอฟ้าเทียนฐานนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญและสวยงามที่สุดค่ะ นอกจากนั้นมีช้อปปิ้งค่ะ มีช้อปปิ้งของที่จะมาเป็นของที่ระลึกให้กับ upline downline ไฮไลท์สำคัญสุดๆ ก็คือปาร์ตี้ของเรานะคะ ปาร์ตี้ของเราจะเป็นปาร์ตี้ที่มีความสุขสนุกสนาน สุดยอดที่สุดก็คืออาหารอร่อยมากในทุกๆมื้อเลยนะคะ รับรองว่าท่านได้น้ำหนักเพิ่มกลับมาแน่นอนค่ะ
ถามน้านายนิดนึงนะครับว่าไฮไลท์สำคัญนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญในปักกิ่งแล้ว ครั้งนี้กิฟฟารีนจัดเตรียมโรงแรมที่พักนะครับต้องบอกว่าโรงแรมที่พักนี่ระดับ 6 ดาวกันเลยทีเดียว เราพาเขาไปเข้าพักกันที่ไหนคะน้านาย
ค่ะ เราพักที่โรงแรม 6 ดาวแกรนด์ไฮแอทเบจิงนะคะ เป็นโรงแรมที่สวยงามมาก เป็นห้องที่หรูหรา ห้องสูทเรานอนห้องสูทกันอย่างสวยงามสนุกสนาน และที่แน่ ๆ ก็คือเขามีสระว่ายน้ำในร่ม เป็นปรับอุณหภูมิอยู่ในอุณหภูมิที่ร่างกายต้องการ เปิดตั้งแต่เช้าจนถึง 5 ทุ่มนะคะ เรารับรองเลยว่าผู้นำของเราสามารถที่จะไปว่ายน้ำไปชื่นชม แล้วไม่หนาวด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ในที่ร่มและอุณหภูมิ 30 กว่าองศา น้ำอุ่นมากเลยนะคะ
ต้องบอกว่าโรงแรมที่เราจัดเตรียมไว้ให้เนี่ยจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปแบบเหมือนบุคคลที่เป็น VIP จริง ๆ เลยนะครับท่านนายครับเรื่องอาหารต้องบอกว่าอาหารจีนเนี่ยเป็นอาหารที่ถูกปากคนไทยอยู่แล้ว แต่ว่าร้านอาหารจีนหรือเมนูอาหารจีนเด็ด ๆ ที่เราเตรียมเอาไว้ไปถึงปักกิ่งเมนูเด็ดที่สุดที่เราจะพาไปรับประทานกันมีอะไรบ้างครับ
เมนูเด็ดๆของปักกิ่งอะนะคะ นอกเหนือจากเป็ดปักกิ่ง ซึ่งในงานปาร์ตี้ของเราเนี่ยจะมีเป็ดปักกิ่งถึง 3 ตัวต่อโต๊ะด้วยกันนะคะ และนอกนั้นก็จะมีปลา เราจะพาท่านไปกินอาหารทุกเผ่า ไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้ง ไม่ว่าจะเป็นเผ่าไหนก็แล้วแต่หรือสุดท้ายก็คือปักกิ่งจริง ๆ ในงานปาร์ตี้ของเรานะคะ บอกได้เลยว่าอาหารท่านจะได้ชิมทุกรส ทุกรส ทุกภาคของปักกิ่งของประเทศจีนเลยจริง ๆ ค่ะ รับรองว่าท่านประทับใจแน่นอนค่ะ
ที่เรากำลังเดินทางอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นคืนของวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ 2555 แต่ว่าเป็นรุ่นหนึ่งเราเรียกว่าเป็นรอบหนึ่ง แต่จริง ๆ แล้วเราเดินทาง 3 รุ่นติดกันเลย ทั้งหมดเรามีนักท่องเที่ยวชาวกิฟฟารีนไปทั้งหมดกี่ท่านครับ
ทั้งหมด600 ท่านค่ะ
ครับ
รุ่นละ 200 200 200 3 รุ่นด้วยกันคือ 600 ท่านนะคะค่ะ
โอ้ต้องเรียกว่านักธุรกิจกิฟฟารีนที่ชนะการแข่งขันเนี่ยมากถึง 600 ท่าน แต่ละคนเนี่ยเป็นผู้ที่ทำผลงานได้ต้องบอกว่าเก่งกันทุกคนเลยนะครับ และครั้งต่อไปครับ กลับจากปักกิ่งเราจะพาไปไหนครับน้านาย
กลับจากปักกิ่งเราจะ เริ่มการแข่งขันที่จะไปญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
ญี่ปุ่นเราจะไปโอซาก้ากับเกียวโตนะคะเป็นความที่แตกต่างระหว่างเก่ากับใหม่นะคะอันนี้เป็นสิ่งอะไรที่สวยงาม มันมีความประทับใจทั้งรุ่นเก่าแล้วก็สถานที่แห่งใหม่ๆนะคะอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะไปปักกิ่งกับเราแล้วก็อย่าลืมที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันนะคะรับรองว่าท่านจะได้ความประทับใจอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราทราบโปรแกรมกันแบบคร่าวๆกันไปแล้วนะครับต่อไปนี้เนี่ยครับท่านต้องคอยติดตามชมกันนะครับว่าบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างที่สำคัญที่สุดครับสีหน้าแววตาท่าทางของผู้ชนะการแข่งขันของนักท่องเที่ยวชาวกิฟฟารีนแต่ละท่านจะมีความสุขขนาดไหนต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับขอบคุณน้านายมากๆเลยครับ